เมสัน นี่ครัวหรือว่าสนามฟุตบอลคะ ดูสิ แม่มีบอลเต็มเลยเนี่ยลูก เมสันครับ เมสัน เมียว peekaboo ไว้ไว้ peekaboo Honey, what did you feed him? Why his lip got chocolate?
What?
What did you feed him?
I don't know.
Honey,
What's he got?
did he eat chocolate?
Oh, he must have found on the floor.
Tell mommy ใครให้หนูกินช็อกโกแลตอะลูก ไม่ได้นะลูก
Don't, don't tell Mummy anything.
Daddy, what did you give it to him?
Come, come here with Daddy.
Tell me.
Nothing.
Look. <laughs>
Oh, he, he found it on the floor.
No. แม่สันกินอะไรเนี่ย แม่ทำผัดหมี่ โอ้ แม่หันมาอีกที หนูก็อร่อยอร่อย โอ้โห Are you okay? You look serious? Are you okay? เป็นยังไงอะอาการเป็นยังไงอะ นี่มีมีไข่ผัดเห็ดนะคะ แล้วก็ตบท้ายด้วยอะไรเนี่ย มันคืออะไรอะ องุ่นใช่ไหมครับ องุ่น โอ้โห โอ้ดูลูกแม่ เมสัน เอ้า